ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sanpech Channel นะครับวันนี้ผมเติ้ลสันเพชรก็จะพามาชม สวนนะครับสวนเกษตรวิถีใหม่นะครับเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ที่ว่าเกษตรแบบผสมผสานก็คือยังไงครับก็นี่เลยนะครับ นี่ครับคือเกษตรผสมผสานเราก็คือไร่นาเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำนาเหมือนเดิมครับแต่สิ่งที่เราเพิ่มมาก็จะเป็นพวกอ้อยคั้นน้ำนะครับ นี่ครับ ไร่นาที่นาเราก็ยังทำนาเหมือนเดิมนะครับผมสิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือนี่เลย อ้อยคั้นน้ำครับที่ปีที่แล้วก็ทำรายได้ให้กับสวนศรีวรรณนะครับได้เยอะพอสมควรนะครับเยอะเทียบเท่ากับการปลูกข้าวหนึ่งปีเลยทีเดียวนะครับผม นั่นก็คือผลผลิตในปีแรกนะครับแค่ปีเดียวนะครับปลูกอ้อยแค่ปีเดียวก็สามารถให้ผลผลิตได้แล้วนะครับซึ่งเป็นการทำแบบผสมผสานนะครับ แบบไม่ ไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับถ้าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็คืออย่างข้าวนะครับเราปลูกข้าวไปนะครับเราก็รอขายแค่ครั้งเดียวนะครับแต่อ้อยเรามีอ้อยนะครับครบอายุแปดเดือนขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็ตัดอ้อยไปคั้นน้ำขายนะครับซึ่งสามารถทำรายได้ให้ตลอดนะครับสามารถขายได้ ทุกวัน โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะครับจะขายได้อย่างดีเลยทีเดียวอย่างขายได้ดีเลยแหละเพราะว่าคนแบบ ทำงานมาเหนื่อยๆกระหายน้ำอะไรแบบนี้นะครับก็ไปดื่มน้ำอ้อยกันแบบสดชื่นหวานหอมหวานนะครับเย็นสดชื่นนะครับผม นั่นก็คือ อ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็จะพามาดูนะครับว่าอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็วิธีการเพาะอ้อยให้ วิธีการปลูกเลยดีกว่าอ่ะปลูกแต่เริ่มจากการเพาะก่อนว่าการเพาะอ้อยหรือการปลูกอ้อยจะทำยังไงให้อ้อยโตเร็วที่สุดให้สามารถ ขายได้ในช่วงเวลา แปดเดือนครบกำหนดจากหลังจากปลูกเนี่ยสามารถขายได้เลยนะครับก็ ก็มาดูครับวิธีการก็จะเป็นแบบนี้ครับ สำหรับเทคนิคการเพาะอ้อยของบ้านสวนศรีวรรณนะครับก็จะตัดอ้อยมาเป็นท่อนๆเล็กๆแบบนี้นะครับ ท่อนละ ข้อตาหนึ่งนะครับท่อนละหนึ่งข้อตานะครับก็อย่างเช่นถุงนี้ก็จะมีอยู่สองข้อตานะครับผมก็ประมาณนี้ครับอันนี้คือเราตัดมาแล้ว เราก็เอามาเพาะใส่กับ ถุงที่มีดินเป็นสูตรผสมนะครับของบ้านสวนศรีวรรณซึ่งเป็น สูตรผสมปุ๋ย ขี้วัว แกลบ แล้วก็แกลบที่เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับแล้วก็มีมีใบ ก้ามปูนะครับผสมกันแล้วก็เอามาเพาะ แล้วก็ผสมกับดินด้วยนะครับแล้วก็เอามาเพาะ เอามาชำอย่างนี้นะครับจนแตกข้อ ประมาณนี้นะครับก็อันนี้อันนี้เพิ่งเริ่มลงนะครับก็จะเริ่มแตกประมาณนี้แล้วก็มา เนี่ย ต้นถุงหนึ่งจะมีสองข้อตานะครับก็เอาไปปลูก นะครับผม ก็ ส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เป็น เป็นที่เพาะชำไว้นะครับ ของสวนสีวันนะครับ อ้อยคั้นน้ำครับ พันธุ์อ้อยคั้นน้ำ อ่า ก็จะเห็นถุงนึงจะมีอยู่สองข้อตาก็จะมีอยู่สองต้นนะครับ ที่แตกขึ้นมานะครับ บาง บางข้อตาก็จะไม่แตกนะครับ ก็ดู ก็เราก็เลือกไปปลูกนะครับผม ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะปลูกที่ต้นประมาณนี้แหละครับ ก็สามารถเอาไปลงหลุมได้เลย พอครบอายุ แปดเดือนเก้าเดือนนะครับ เราก็สามารถ ขาย น้ำได้แล้ว คั้นน้ำขายได้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ว่าอ้อยคั้นน้ำของสวนศรีวันนั้น ใช้ระยะเวลาปลูกประมาณ แค่กี่เดือน มีนา มีนาเมษาพฤษภา มิถุนา ครับ ไม่ถึง ไม่ถึง มีนาเมษาพฤษภามิถุนานะครับ ไม่ถึงสี่เดือนเต็มนะครับ ก็ จะมีขนาด โตขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ดูครับ เลยนะครับ อ้อยที่ปลูกจากถุงเพาะชำเมื่อกี้นะครับ แบบเมื่อกี้ก็ลงหลุมไปประมาณช่วงปลายเดือนมีนานะครับ ปลายเดือนมีนาเกือบเมษาแล้วนะครับ ก็ไม่ยังไม่ถึงสี่เดือนดีนะครับ ก็ ดูครับ ก็ขนาดสูงใหญ่แล้วนะครับ อ่า สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ตั้งแต่ทางเข้าสวนเลยครับ ยาวมา ถึงนี่เลย นะครับ แล้วก็ยังมีข้างในร่องอินทผลัมอีกนะครับ ก็จะเป็นอ่าอ้อยคั้นน้ำอีก ครับสำหรับปีที่แล้วนะครับ บ้านสวนศรีวันยังไม่ได้ปลูกอ่าอ้อยบริเวณตรงทาง ทางเข้า คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือยังไม่ได้ปลูกนะครับ เนี่ยตั้งแต่ทางเข้ามาถึง ข้างในสวนเลย ตรงนี้คือยังไม่ได้ปลูกนะครับ เพิ่งมาปลูกปีนี้นะครับ เมื่อเดือนมีนาปลายเดือนมีนานะครับ ส่วนอ้อยที่เห็นขายอยู่ในปีที่แล้วนะครับ ที่ได้เล่าว่าว่าอ่ามีการ ได้เก็บผลผลิตอ้อยคั้นน้ำไปขายในปีแรกนะครับ ก็จะมีแค่ในส่วนของ อ่า ตรงคูอินทผลัมอ่า ประมาณนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของอ่าบริเวณริมสระนะครับ บริเวณริมสระก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับบ้านสวนศรีวันในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ได้รายได้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทครับแค่ อ่านิดเดียว อ้อยไม่เยอะ ไม่ไม่ถึงงานเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเอามารวมกันแล้ว ไม่ถึงเนื้อที่หนึ่งงานเลยด้วยซ้ำก็สามารถสร้างรายได้ให้กับบ้านสวนศรีวัน ในช่วงฤดูหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ เนี่ยครับ อีกจุดหนึ่งที่ปลูก อ้อยนะครับ อืม อ่า นั่นก็เป็น ผลดีนะครับของการปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับ ไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับ ก็วันนี้ก็ มี สิ่งดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ